สวัสดีครับ ผมนายชานนท์ ขำสัง จากคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการผังเมือง มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เจ้าของบทความเรื่อง การพัฒนานวัตกรรมข้อต่อที่จุดเสาเชื่อมต่อกับฐานรากในโครงสร้างสถาปัตยกรรมไผ่ ที่มาและความสำคัญ ไผ่เป็นวัสดุธรรมชาติที่ส่งเสริมในเรื่องของความยั่งยืน เป็นพืชที่โตเร็ว และเป็นวัสดุทางเลือกที่เหมาะแก่การนำมาทำงานวิศวกรรมโครงสร้าง เนื่องจากคุณสมบัติของไผ่ที่รับแรงได้ดีไม่ต่างจากไม้ทั่วไป แต่ด้วยปัจจุบันในงานไผ่นั้นยังไม่เป็นที่แพร่หลาย อีกทั้งยังขาดองค์ความรู้ในการประยุกต์ใช้ไผ่ ทำให้ผมเล็งเห็นความสำคัญในการพัฒนาและวิจัยประยุกต์ใช้ไผ่เข้ากับอาคารสถาปัตยกรรม สำหรับข้อต่อที่ใช้ในการศึกษามีทั้งหมด สาม รูปแบบใหญ่ๆ หนึ่ง ก็คือข้อต่อแบบหล่อในที่ สอง ก็คือข้อต่อแบบเพจเหล็ก สาม ก็คือข้อต่อแบบท่อเหล็ก จากนั้นนำข้อต่อทั้งสามแบบมาประกอบกับวัสดุเสริม สาม ชนิด ก็คือ ปูนสำเร็จรูป เข็มขัดรัดท่อ และสลักเกลียว ทำให้ได้ตัวอย่างการทดสอบทั้งหมด สิบเอ็ด แบบ โดยที่ข้อต่อแบบหล่อในที่มีทั้งหมด สอง แบบ ข้อต่อแบบเพจเหล็กมี หก แบบ ข้อต่อแบบท่อเหล็กมี สาม แบบ ข้อสรุปจากการวิจัยพบว่า ไผ่ซางหม่นมีคุณสมบัติทางกายภาพและเชิงกลที่ดี เหมาะกับการนำไปประยุกต์ใช้เข้ากับข้อต่อทั้งสามรูปแบบ โดยที่ข้อต่อแบบหล่อในที่เป็นข้อต่อที่นิยมที่สุดในปัจจุบัน เนื่องจากมีต้นทุนที่ราคาถูกที่สุด แต่แลกมากับการที่จะต้องเสียเวลาในขั้นตอนการประกอบเข้ากับไผ่ และยังต้องรอคอนกรีตเซ็ตตัว ทำให้ไม่สามารถจบงานได้ภายในวันเดียว ซึ่งแตกต่างจากข้อต่อแบบเพจเหล็กและข้อต่อแบบท่อเหล็กที่สามารถจบงานได้ภายในวันเดียว เนื่องจากเป็นข้อต่อสำเร็จเหล็กสำเร็จรูปที่มาพร้อมเข้ากับประกอบเข้ากับตัววัสดุไผ่ และยังสามารถขนย้ายหรือรื้อถอนได้สะดวกอีกด้วย แต่ก็แลกมากับราคาที่สูง อย่างไรก็ตาม ข้อต่อทั้งสามรูปแบบมีประสิทธิภาพทั้งหมด แต่การที่จะเลือกใช้นั้นต้องดูที่สภาพของงานนั้นๆด้วย ขอบคุณครับ